วันนี้นะคะดีคะ
อ่า ได้เวลาได้เวลาแล้ว
งั้นขอเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานกันก่อนนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับโครงการพระเจ้ารักคุณแบ่งปันความสุขที่พระองค์ทรงเพิ่มพูนให้พี่น้องแถวนี้ ขอให้อาหารที่นี่จะเป็นที่เอ่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายและเสริมสร้างจิตใจแล้วก็ชำระ ในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ และขอให้เสริมกำลังพี่น้องทุกท่านแถวนี้ด้วย ขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนประตูเปิดเลยค่ะ
สิ่งที่ข้าไม่สมควร
ระวังรถนะคะเปิดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วเดินไปรับข้าวเลยนะคะ
เข้าแถวเลยนะครับ เข้าแถวนะครับแถวเดียวนะครับแถวเดียว
เข้าแถวกันก่อนนะคะเว้นเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะคะ ระวังรถกันด้วยนะคะ
ไม่ต้องชิดกันมากครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
อยู่ดีๆไม่โอเคเลย
รับหยิบเลยลูกแล้วหยิบน้ำเดินวนออกไปเลยนะคะ
มาเลยครับ มาเลยครับ ระวังรถด้วยนะครับ ระวังรถด้วย
ระวังรถด้วยนะคะ
ไปเลยครับ ไปเลยครับ เอาเลยครับ ไป
ยืนยืนทางนี้ไหมคะจะได้ไม่ไม่โดนรถเดี๋ยวพี่อยู่เนินหนึ่งนะคะ
ไปเลยไปเลย โอเคจากน้ำเลย รับน้ำเลยครับ
วันนี้ได้ได้กันหมดไปเลยหนึ่งถุงนะคะขอบคุณค่ะ
เอาเลยครับหยิบเลยก็ได้ครับครับผม
วันนี้ขอสงวนจริงๆนะคะ ขอท่านละหนึ่งถุงจริงๆนะคะวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ
หยิบน้ำได้เลยครับ อ่ะน้องหมาด้วยเชิญเลยครับอ่ะส่งน้ำให้คุณยายหน่อย เออ หยิบได้เลยก็ได้นะครับ หรือรับกับน้องน้องหุ่น
โอ้ย
อ่ะวิธีหยิบให้น้าแจกให้น้าแจกให้พี่เขาด้วยแล้วอ่ะ
โอ้ย
เว้นระยะห่างกันหน่อยนะคะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หยิบท่านละหนึ่งถุงแล้วหยิบน้ำเดินวนออกไปเลยนะคะ
<laughs> หยิบเลยครับหยิบเลยครับหรือรับจากน้องรับจากน้องเขาก็ได้นะครับเอาเลย อ่าเนี่ยยื่นให้นี่ครับโอเค อ่านี่ครับ น้ำครับ รับน้ำครับรับน้ำครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันนะคะอาทิตย์ที่หนึ่งและอาทิตย์ที่สามของเดือนนะคะ
รับน้ำครับอ่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ได้เลยครับ หยิบเลย หยิบเลย เอาไปเลย อ่าส่งให้พี่เขาอ่า
ยังเหลืออีกหก
หยิบเลยหยิบเลย
หกถุงนะคะหกถุงนะคะ
อ่ะสองขวดก็ได้ครับพี่เท่สองขวดเลย อ่ะไปโอเค
ในหนึ่งถุงจะมีสองห่ออยู่แล้วนะคะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
มีอีกเปล่า
มีอีกครับมีอีก
สวัสดีค่ะเชิญค่ะล้างมาด้วยแอลกอฮอล์แล้วรับข้าว ข้าวห่อเลยนะคะ
ที่สอง
อ่า เดี๋ยวมาอีกแล้วหยิบมา
วันนี้ขอสงวนสิทธิ์หยิบท่านละหนึ่งถุงนะคะ ต้องขออภัยด้วยวันนี้
มาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว ลูกค้ามาอีกแล้วเร็วเหน็บกินเหรอครับ อ่าแล้วหยิบเร็ว
ที่สอง
หยิบเลยหยิบเลยเร็วแจกเลยนี่ครับ <laughs>
เชิญค่ะเชิญค่ะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะสวัสดีค่ะคุณพี่รีบเลยค่ะ เชิญค่ะ มาเลยมาเลยค่ะ
แล้วหยิบน้ำเลยครับ มาหลับน้ำเลยครับเอาไปที่หยิบน้ำให้พี่เขาหน่อยเร็วหยิบน้ำให้พี่เขาหน่อยเร็วนี่ครับ เออ
ฟ้าไม่ไม่ยอมแจก
ขอบคุณนะคะแล้วเจอกันนะคะวันอาทิตย์นะคะ
อันนี้ไปแจกเลยเนาะนะครับอ่ะพี่ที่ หยิบน้ำเลย อันนี้ครับเอาแจกเอาข้าวเลยหยิบน้ำด้วยครับ หยิบน้ำแจกเลย เออครับ
สวัสดีค่ะ
หมดแล้ว
เอาไปหาเองเหรอ
ข้าวหมดแล้ว
คะ
ยังยังเหลือทางสองอัน
เอาอันนี้อันดาใช่ไหมคะอ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะยังไม่รู้จักชื่อเลยเจอกันทุกวันนี้ ชื่อพิมพ์อ๋ออยู่แถวนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะอ๋อโอเคเจอกันด้วยที่จำหน้าได้
ป้าเขามาแล้วใช่ป่ะ
อยากให้เห็น
เหมือนตะกี้เขามาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะรับข้าว
อ่าเตรียมน้ำเตรียมน้ำเร็วเตรียมน้ำเร็วมาแล้วมาแล้วเตรียมน้ำเร็ว
รับข้าวห่อเลยนะคะวันนี้ขออนุญาตสงวนท่านละหนึ่งถุงนะคะวันนี้ต้องขออภัยด้วยท่านละหนึ่งถุงจริงๆนะคะ
เออ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาหยิบน้ำเลยครับนี่ที่ส่งน้ำครับ
สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนเรารับข้าวเลยนะคะ
โอ้โห
เตรียมน้ำนี่
ใช่เดี๋ยวหยิบน้ำเลย
สะดวกไหมล่ะ
ส่วนนี้ก็อันนี้อันอันอันประเทศญี่ปุ่น
เอาดูก็ดีไหมดีกว่าง่าย ค่ะ
อันนี้น้ำด้วยครับ
ขอน้ำด้วย
ใส่ถุงไปเลยก็ได้มั้ง
อ๋อเหรอป้าป้าค่ะค่ะอ๋อเหรอคะค่ะเดินดีๆนะคะเดิน
จบหน่อยพูดจบหน่อยพูดจบหน่อย
โอเคนะคะหนึ่งถุงไปแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ให้การตอบรับกับโครงการพระเจ้ารักคุณแบ่งปันความสุขนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่อยู่แถวนี้นะคะ และขอพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมในทุกสิ่งที่จำเป็นของพี่น้อง ที่พี่น้องยังขาดอยู่ในทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ด้วยนะคะ วันนี้ไปกันแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ